ขอแล้วมาแต่งค่ะไปกันต่อในรอบนี้กันแล้วกันนะคะเด้อขออนุญาตนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากถ่ายรูปถ่ายขึ้นมาเด้อค่ะเด้อ เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานวลผ่อนหมอนทางไว้เคยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบเคียงแล้วจึงไม่มาลองนั่งเอามือคำข้างหัวใจพลอยด่างละโศกเศร้าโศกาเป็นต่ำละน้อยวาสนา เป็นต่ำละน้อยวาสนา มันเจ็บอุรารักเขาข้างเดียวเดี๋ยวมึงหน้าผู้โตในเวรแจกใจแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นยังบ่แต่ คอยซะแล้วเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวง จังแน่ผู้ชายที่ใครจะสู้ที่ตา มา มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มจึงละอายต้มโลดอายคันพ่อสงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาจางมาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเชยพูดถูกเยยมันง่ายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ใจสู้ขอก็ยังห่างเออ ขอบคุณมุมที่ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ อีกรอบแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมองหน้าผู้ต่อในเวรแต่งแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นยังบ่แต่ คอยซะแล้วเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงดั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 งแน่ผู้ชายที่ใครจะสู้ที่ตาอีกรอบมาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งละอายต้มโลดอายท่านพ่อสงสารต้มให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาสามาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเชยผู้ถูกเยยมันง่ายเอาเลยจังมันเสียแรงรอ ก็ยังสู้ขอก็ยังห่างเออ ขอบพระคุณนะคะ เสียงปรบมือสุดสวัสดค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ หลายคนเพิ่นบ่เคยเห็นเห็นตั้งแต่นี้ในโซเชียลเนาะ เมื่อได้เห็นตัวสดๆตัวเป็นๆนะครับเพิ่งออกมาจากนะครับช่องเวิร์กพอยต์เมื่อกี้ครับพี่น้องครับ ตื่นเช้านี่แปดโมงก็ไปเขารายการต่อฝากไว้ด้วยครับกับรายการหมอลำไอดอลเนาะเอาโบยังไรครับกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับยี่สิบล้านวิวกับผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน
ฝากอีกซิงเกิลผลงานเพลงกันละกันนะคะเด้อ หนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะคะ ขอเสียงคนมักมวนดังๆเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เด็กตา ดำๆก่อนวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจำพังเก็บวุฒิมสามยังนำเสียงใจที่ บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผักเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเบารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ทั้งยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ซี นำเอา
จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากไปด้วยครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน ศิริราชดาสิงห์ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ขอบพระคุณนะคะ พร้อมกัน หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ทั้งยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่างโตล่างสามขอบคุณนะคะ บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงตา ให้ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง ฮ้าน ขอบพระคุณนะคะ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ผมยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวยๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนกันละกันเด้อจ้าเด้อ